เดือนพฤศจิกา 2568 ชาวราศีกันนะคะ การงานธุรกิจแล้วก็การเงินเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีกันขอเริ่มต้นที่สถานการณ์ การงานธุรกิจก่อนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างชาวราศี กันนะคะ ชาวราศีกันได้ไพ่ The Chariot หมายความว่าชาวราศีกันนะคะ มีเกณฑ์ได้ เดินทางไปทำงานเกี่ยวกับใครที่รองานเกี่ยวกับต่างประเทศมีเกณฑ์ที่เขาจะเรียกตัวในเร็ววันนะคะ เรียกตัวเพื่อไปทำงานนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปทำงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศนะคะ หรือร่วมหุ้นลงทุนหรือทำงานกับชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยก็มีเกณฑ์นะคะ งานตรงนี้ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง แล้วก็มีเกณฑ์เดินทางไกลด้วยนะคะ ชาวราศีกันไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องธุรกิจหรือเรื่องค้าขายนะคะ การเดินทางไปครั้งนี้ไม่ได้ง่ายไม่ได้ง่าย ต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคพอสมควรนะคะ ชาวราศีกัน แต่ท่านจะผ่านไปได้ ท่านจะผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้ ท่านจะผ่านมันไปได้นะคะ แต่ก็หนักเหนื่อยหนักหน่อยเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่อย่าหวาดกลัวท่านจะผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆได้นะคะ ชาวราศีกันนะคะ แล้วการผ่านอุปสรรคครั้งนี้นะคะไม่ว่าเรื่องงานเรื่องธุรกิจโปรเจกต์โครงการต่างๆก็ตามนะคะ มันมีโอกาสที่จะสมหวังสำเร็จดังที่ปรารถนาอกมีเกณฑ์สมหวังสมปรารถนาสูงมาก มีเกณฑ์สำเร็จสูงมากนะคะ หลักๆน่าเกี่ยวข้อง Eight of Wands เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะคะ แล้วก็ The Chariot ก็เหมือนกัน ชาวราศีกันช่วงนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศหรือชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรือการเดินทางอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะต่อไปขอสถานการณ์การเงินของชาวราศีกัน ชาวราศีกันได้ไพ่ The Sun สถานการณ์การเงินกำลังพลิกผันสู่จุดที่ดีขึ้น ใครที่มีปัญหาอุปสรรคเรื่องการเงินมันจะพลิกผันพบทางสว่าง พบทางออก แล้วก็เงินจะหลั่งไหลเข้ามาแทบทุกทิศทาง ดวงการเงินของชาวราศีกันในช่วงเดือนพฤศจิกาแจ่มจรัสรุ่งโรจน์นะคะมากนะคะ อุดมสมบูรณ์พูนสุขมั่งคั่งมั่งมีสุขสบายทางการเงินมากนะคะ มีเกณฑ์สมหวังสมปรารถนา บางท่านรอคอยเรื่องการเงินนะคะ มีเกณฑ์สมหวังสมปรารถนาในเรื่องการเงินที่รอคอยเรื่องนั้นนะคะ มีชัยชนะสำเร็จสมหวังนะคะหกไม้เท้านะ ขออีกใบค่ะการเงิน แต่ชาวราศีกันยังต้องเหน็ดหนักเหน็ดเหนื่อยกับภาระหน้าที่การงานอยู่นะคะ ถึงมีเงินเข้ามาเยอะถึงทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนผันพลิกผันไปในทิศทางที่ดี แต่ท่านยังปล่อยวางเรื่องงานเรื่องธุรกิจไม่ได้ ท่านยังต้องลุยต้องสู้ต้องทำต่ออะไรเงี้ยยิ่งใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือการค้าขายเนี่ยจะหวังพึ่งลูกน้องพนักงานเนี่ยไม่ได้ ได้อยู่แต่ได้ระดับหนึ่งแต่ยังไม่พอใจถ้าท่านลงมือจัดการควบคุมเองรายได้ผลประโยชน์ผลกำไรมันจะมหาศาลมันจะเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยคือต้องทำต้องลงมือด้วยนะคะอย่าตั้งความหวังหรืออย่าชี้นิ้วสั่งงานอย่างเดียวต้องลงมือจัดการบริหารเองความสำเร็จสมหวังถึงจะเป็นของชาวราศีกันค่ะ